จังไดเนาะหึมันสิออกหนึ่งหนึ่งสามบ่เนาะมัก
งวดวันหนึ่งให้ตัวใดก่อนคือว่าถือฮอดโตด
มันมันอันมันบ่ได้โตดแม่น่ะมันลูกเอาใส่เอายังมา
บ่
เออของบักอึ้งบักอึ้งมัน
ผู้ใดก็ได้แซวซะให้ให้ตัวใดก็ไว้เฮ้อสามอิหยังก่อ
แมน ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
เออ
เขียบมันถือสามตัวตัวนี้
ตัวงวดก้อนแห้งเป็นตะนายตัว
สองตัวถือว่าหันงวดวังหนึ่ง
สองตัวกระถึงตัวหาจิตเนาะ
โอ้นั่นเห็นว่าเราเน้นหาเจ็ดมันถืออยู่ตัวงวดวังหนึ่งเนาะ
ตารางนะ อืม
เอาเจ้างวดนี้เด้อบันเด้ออันนี้ก็มาหายายนางอยู่พี่ละอยู่หน้ายายนางยายนางคู่เวียดฉายาแล้วยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ยายนางคู่เวียดคู่เวียดบอกเฮ้ยยังก่อน
เออคู่เวทคู่เวท
<laughs> ยายนางคู่เวียด
อืมเดี๋ยวเบิ่งอันนี้เพียงแห้งอันนี่คักตัวหาม
ฮะ
งวดวังหันนะเนาะ
โอ้งวดมัน
แม่ให้สามสามแปดมาแม่นบ่จังไดก็เอาศูนย์มาเสียบเครื่องมัน
อืม โอ้เออสามศูนย์แปดนะแม่น
อืมเดี๋ยวงวดงวดวังหันนะแม่ให้ตัวนี้ให้สามโอ้ยให้ห้านี่เธอที่ให้นะ
อืม
บานี้ก็มามีสี่เอ้าสี่เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเด้
อืมเห็นบ่
บานี้อันตัวนี้นะตัวที่มันตัวที่ให้อันนี้มานะมันมามันมาอยู่หลักไรหลักเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ
อืม เอฟซีบอกว่าไปตามยายนางอีกเนี่ยเด้อไปตามยายนางอีกเนี่ยเลขเล่าเข้าแม่ว่าซั่น
ก็จังว่าหาใส่เอาก็ยังว่าหาลังเทียจับวิดจับถือเนาะสิว่าจังไดสันโอ้ยโอ้ยร่ม
ห้วย อืม ครับ โอ้แต่ว่าล่มขนาดอาจจะพายุมาบ่เหรอ
มาอ่านตัวนายบอย
พายุเข้าจากประเทศใดมานี่
มาจาก
มาจากคูเวตบ่พายุบ่
บ่ล่ะ <laughs> มาจากเวียดนาม
<laughs> บ่โอ้มาจากเวียดนาม
มาจากเวียดนาม
วานพายุมาจากคูเวตมันตามยายนางมาบ่พายุนี่ว่าซั่นดอก
บ่ล่ะบ่มาเด้อว่าซั่น
คือถ่ายจนอายุฮอดป่านนี้ค่อยตามมาพายุเฮ็ดหยังอยู่ซั่นดอก
เอาแม่เศร้าสิดีช่วงหนึ่งน่ะนายอืมตะมีว่าให้เศร้าเศร้าเศร้ายายว่าซั่นจักหน่อยบ่มีบ่อนจอดรถหม่องนี้ว่าซั่นเจ้าสิเดือดร้อนทะลีว่าซั่นแม่ได้มาเศร้าดิ
บ่ โอ้ยมันสิเดือดร้อนหยัง
มานี่ มานี่ก็ได้มาอันวังพ่อหลวงตายนี่แม่นบ่
อืมๆ
ช่วงวังหันมันก็เข้าหางวดหกงวดติดติดมาบัดนี้พ่อหลวงมาตายข้อยก็ได้มาเศร้าเศร้าอยู่หลายเดือนดิ
ครับ ให้ถือว่าไว้อาลัยเสด็จพ่อรอสิเก้าเนาะ
สิแม่นตัวมานี่ก็ได้มาเริ่มใหม่สินี่
เอาเริ่มมาจวดจวด
อืมฮะก็บ่เป็นหยัง
นี่นี่ลอกอันลอกตาซูมนี่ก็เจ็ดตูกับเขานี่คือกันนี่
อืม
เดี๋ยวดูนี่เขานี่วันนี้นะห้าเจ็ด
อืม
ห้าเจ็ดเจ็ดเก้าวันหน้าวังหัน
ครับ
อืมงวดนี้มันก็มีอีดีดีเราเลขหนึ่งน่ะ
อืมครับผม
นี่นี่เลขหนึ่งมันมาเลยดิ
งวดนี้มั่นใจคักบ่งวดนี้งวดนี้คิดว่าเป็นจังไดยาย
ก็นี่แหล้วเฮ็ดไว้นี่มันมันมีเจ็ดสองหนึ่งแม่นบ่
ครับ
มันอาจสิมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งจังสี่สองหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งสาม
เอา
เอา
มานี่
เอาลองเฮ็ดเบิ่งดูลองลงมือเบิ่งดูบัดนี้
ลงมือเตะสมุดเล่มนี้เลยเออ
ลงมือเลย เพื่อเป็นการเสียเวลา
มันมันได้เลขหลักเดียวเด้องวดนี้มันได้เลขหลักเดียวเพราะว่าอืม
เออ เอาเป็นหยังคือได้เลขหลักเดียว
หลักหน่วย หลักหน่วยนี่นะมัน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 เป็นตัวเดียวแม่นบ่
โอ้มันมาชนกัน
เออนี่มันซ้นกันนี่
อืมอืมอืม
มันเป็นซ้นกันมันห้าเก้าเจ็ดแม่นบ่อันนี้ก็ห้าเจ็ดแม่นบ่ได้ได้ได้เลขหลักเดียว
ครับ ครับ โอ้เอาเอาเจ้าเจ้าเจ้าลองมึงดูบัดนี้
นี่ดิแม่เฮ็ดไว้เนาะ
อืม
เอาเจ้าแม่เจ้า
เจ้าใช้สมุดใหญ่เลยนะ
อืมดึงลงไปเลยใส่เมจิให้เราเนี่ย
อ๋อไม่จิกอ๋อมัน
เอาเมจิเมจิมันค่อยคัก
ชัดเจนไหม
แต่ว่าวันอังคารมันสิมีสามอยู่เด้อเลข
อืม
ฮะ
วันอังคารงวดนี้งวดนี้น่าที่มีสามเนาะ
สาม
อืม
บ่น่าน่ะมีแน่นอนล่ะสาม
ครับผม
อ๋อจัดเลยยายจัดให้เลยบัด
อืมเอา
เออ
บู๊ย
พูน
ชัดเจนเลย
นี่ปานนี้เราค่อยใหญ่เขียนใหญ่กว่านี้จักหน่อยแฮงดี
เว้าไปทั่วนี่
เออ เออ
คุณยายนางว่ามีสามผมก็สิแล่นสามแหล้วคันมั่นใจปานนั้น
แน่นหันหันโลด
อ่าเจ้าเจ้าตำรับสำหรับเลขวิ่งนะครับ
มีสามมีหนึ่งเด้อแต่ว่าอีนางนี่ว่าวงแน่มีสิบสามตีบอก
เจ้าตำรับ อืม
อ๋อได้นี่ละสุดนั่นละเอาจัดเลย
เลขสองนี่คืออยากให้ไปเรียนใหม่เถอะเนาะเลขสองนี่เนาะก็คือเบิ่งยากมันคือหม้อมา
เป็นหยัง โอ้ยเนาะ
อืม
มันบ่ยากดอก
อืม
นี่ล่ะก็แม่สิไปเขียนปากกาอัน
คือมันเปลี่ยนน้ำเพชรหม้อมาจังซี่บ่เลขคือแม่นแต่เหรอ
เรียกผู้เฒ่า
เออ
เออเดี๋ยวเบิ่งอันไปถามหาอีพร
ครับ
พรพี่ไม้ที่ไปอยู่คูเวตนำกันน่ะจังมันตายหรือยังดอกว่า
ครับผม
อืม
ถามอันยายนั่นเราอยู่เฉลิมพระเกียรติว่าซั่นชื่อพิมพ์
ครับ อืม
โอ้ยแม่ว่าซั่นคือคือไกลกันแท้หึบ่นางสิไปหาเราว่าซั่นเบิ่งเลขเก้าดูบัดนี้
อืม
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 อ่าแต่วิธีเฮ็ดสูตรวิ่งนะครับแล้วก็ถอดมาออกมาแต่ละโตวครับแล้วยายนางเฮ็ดให้เบิ่งจ๊ะๆครับพ่อพี่น้องท่านใดจำได้ก็เอาไปเฮ็ดลองเบิ่ง
อืม แม่นมันจังค่อยบ่ได้แล่นหาคนเนาะ
เออ เออมันค่อยบ่ได้เรียนหาคน
เอ๊ะ
มันก็บ่คือเจ้าตำรับเฮ็ดนี่ล่ะ
ว่านะ โอ้ยแต่ว่าเด้อ
อืม
โอ้ยห้าปีคูเวตเนาะ
อืม
อืม
ตื่นมาอันไปเฮ็ดงานมาน่ะยามมื้อแลงไอ้พรมันว่าไอ้นางมันว่า
อืม
ไปเข้าโรงเรียนดีกว่าเราว่าซั่น
อืม อืม
มานี่งวดนั้นเลขมีศูนย์เนาะยายนางถ้ามึงอยากได้เงินน่ะมึงวิ่งศูนย์มั่งว่าซั่น
อืม
โอ้พ่อเอ้ยกูบ่เอาหรอกว่าซั่นแม่นอันฝันได้กูสิขอคิดสังก่อนยังว่าอยู่พุ่นนี่
อืม
บ่มากหลายนี่ออกอีหลีดิหั่นห้าศูนย์อันศูนย์ศูนย์นะ
อืม อืม
โอ้ยว่าซั่นโอ้ยเจ็ดนั่นนั่นเห็นบ่มันหลงแล้วดิ
นั่นโอ้ยเศร้าเว้าจังก่อนสันอย่าเว้าเรื่องโควิดคันเว้าโควิดสั่นๆโลดยายตื่นเต้น
ยายมัน <laughs> เก้าสี่สอง
คิดฮอดความเก่าความหลังเนาะยายเนาะ
อืม โอ้ยแม่บ่ลืมแท้เด้อหามหาลางมื้อนอนบ่หลับคิดไปคูเวตก่อนเด้อว่าซั่นไปเที่ยวเนาะกับบาดนั้นก็มามีผัวอิตาลีอยู่ห้าปี
โอ้ได้ผัวอิตาลีพร้อม
ทะลี
บู๊ยยายคือ
ไปอยู่คูเวตก็ไปเอากันอยู่คูเวตห้าปี
โอ้ยอย่า อย่าว่าคุณยายนางคูเวตเถาะคุณยายนางรอบโลกตัวนี้
อืมแม่นอีหลียี่สิบปีเนาะ
นี่
โอ้ยว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลยตัวนี้เนาะ
ยี่สิบปี อืม
ภาษาได้บ่ภาษาน่ะ
ยี่สิบ ได้สามภาษาพุ่นเนาะ
บู
คุณยายได้สามภาษาดินับตั้งแต่พี่ละ
๊ย อืม
ภาษาอันที่แรกกับภาษาปอย
เจ็ด <laughs> ปล่อยคักดี
เออ ภาษาที่สองก็นี่ละภาษาอีสานเฮา
เก้า สองเจ็ด
อืม
เดี๋ยวเบิ่ง
อืม
นั่งมันก็เข้าอยู่ที่สิบสามแต่ว่ามันมันเลขอีหยังก็เขาเจ้าว่า
อืม
Lucky number
เลข เลข
เลขเลขว่าให้ออก
อืมเลขขามเสียนเนาะ
ครับเลขขามเสียน
มานี่แม่ว่าถึงมันสิมาสิบเก้า
อืม
นี่
อืม
มันก็คืออยู่ที่สิบเก้าก็ได้
จับเป็นคู่ให้รถไปมันจังสิ
อืม เอาตามสูตรรถไปแม่ไป
อืม
อืมตามสูตรที่
ตามสูตรแม่ล่ะ มันเข้าสุงวดเด้อข่อยบ่อยากแย่งดอกว่าเพิ่นเลขนั่นข่อยสูตรอยู่ในสมองข่อยนี่เกียบมันพอแสนสูตร
อืม ยายว่าสันตัวมันมาบ่หัน
เฮ้อ
มันไปใส่
บ่มาจากสูตรติ
เอามาเอามามาสูตรละโตว่าซั่นสิซื้อจั่งใด
เอาก็มาสูตรละโตก็จังว่าแม่ว่าตัวมาสูตรละโตเฮาก็จับของผู้นั้นมาใส่แน่ได้ยินเขาเว้าเฮาก็นี่นั่นนู่น
อืมมาสูตรละโตมัน
เดี๋ยว
นี่ไปตัว
บุญนำโชคสิขอพบคุณยายเป็นการส่วนตัวแหน่เด้อ
อืม
นี่
ส่วนตัวจังไหนล่ะ
เรื่องสูตรนี่ล่ะ
คุยเป็นการส่วนตัวเรื่องสูตร
อา
เอา
สองเจ็ด
อ่า
อืมสองเจ็ดอืมนี่โอ้ยนี่นะหนึ่งมาเต็มเต็มเลยนี่เด้อ
อืม
แต่ว่าเฮาสิเอาใส่หยังจังค่อยสิได้สามตัว
เอายายลองคิดเบิ่งดู
อืม บุญบุญนำโชคว่าสิซื้อสูตรยายว่าซั่น
อืม
อืม
เออจักสี่ไหวบ่
ที่หยัง
สี่ศูนย์
<laughs>
ที่สุด
สี่สิบนะ
สี่หยังวัน
เออ
เออเข้าใจเรื่องว่าที่หยัง
เออ เอาหยอกยายสิเด้อยายก็ได้
เอา ยายแฮงมักม่วนเนาะ
อืม
เอาลูกว่าว่าเต่าเงินให้ดิเกนิง เอาเงินนะว่าจะชื่อแนวกินนะหั่นอีนิงข่อยน่ะ
อืม อืม
เราเป็นอบตอยู่อัน อำเภอเพ็ญเนาะ
ครับ
เป็นฝ่ายการบัญชีพุ่นดิจบปริญญาตรีเนาะ
อืม
อันยะชื่อไรเรานะว่าหั่น
อืม
อืมคือเว้าคือแต่ละ
อืม
อีนิงข่อยว่าอย่าชื่อไรเรานะว่าหั่น มันก็ได้เท่านี้แล้วโค้งสุดท้ายก็มาอีกพันเอ้ย
ใส่ละเลขน่ะ
เออยังบ่เว้าอยู่
นี่เลย
ยังบ่เว้าเรื่องเรื่องนี้มันก็ได้เท่านี้จับคู่ทำไม
เอาก็ได้จับแล้วหั่นนี่นะ
ใส่หนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ดนี่
อืม
บ่
อืม
กับเจ็ดสามหนึ่ง
เออ
ตัวนี้ก็วนเอาเนาะ
เออ
วนเอาเนาะตัวนี้เนาะเจ็ดสามหนึ่งคือวนเอาเด้อ
เออเออ
เอฟ ซี เด้อแต่ว่าหนึ่งเจ็ดกับ
สองเจ็ด
อ่าสองเจ็ดนี่ก็คือนั่นเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวสินั่นให้อีกที่หนึ่ง
มามาใหม่นะโค้งสุดท้ายนางนี่มาปวดแขวหรือปวดหยังก็มื่นก็บ่ลงมา
ครับ เศร้าปวดไปที่นี่
บ่นั่นนะ
อืม
ว่า
ข่อยบ่ได้ปวดดีมืดนั่นมืดโตมามาถามป่ามแม่
โอ้
มาอยู่คือบ่ลงมานี่แม่ว่าให้มันนะ
บ่
โอ้เลขสามตัวเจ็ดสามหนึ่ง
อืม
ผมขอตัวเดียวแข่งๆใน เอฟ ซี นะ ถ้าเพิ่นอยากเมียนะถ้าทาง
มัก
เอฟ ซี อยากเมื่อยนะ
วิ่งวิ่งตัวใดยาย วิ่งวิ่งตัวใดเน้นตัวเดียววิ่ง
เอาหนึ่งซะไป
เอาหนึ่งเนาะ
เอาหนึ่งเนาะ
อืม
โอ้วันนี้ยายมักหนึ่งเด้
วิ่งหนึ่ง
หนึ่งซะเพราะว่ามันมาสองตัวสิเลขเลขอันนี้นะเลขหนึ่งนี่มันมาสองตัว
เออ อืม โอ้เลขหนึ่งมันมาชนกัน
มันมาส้นกัน
ก็คือเลยมักหนึ่ง
อืม
คันสมมติว่าจับคู่ยายมักตัวใด
นี่ มันมาอยู่แล้วนี่นะมันมาอยู่แล้วนี่เอากันสิ
คันจับคู่นี่มักตัวไหนเอามักมักตัวใดได้นี่ได้นี่
สิ บ่
ระหว่างเจ็ดสามสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดนี่มักตัวใด
บ่สิระวังเลขวิ่งบ่
ฮะ
ระวังเลขวิ่งบ่มักบ่
สิระวังหยังให้มันถีบตัวแม่
โอ้โอ้เลขเบิ้ลเลขเบิ้ล
โอ้
โอ้
ระระวังเบิ้ลบ่
เอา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 ลองลองเป็นแนวทาง
อืม อืมอืมเอาเอา
เอาลองเขียนเป็นแนวทางดู
ถ้าสมมติว่าเบิ้ลเบิ้ลตัวใดสิบเอ็ดบ่
อืม
บ่
หนึ่งหนึ่ง
โอ
โอ้นั่นว่าอ้ยู่ว่ายายสิมักเลขสิบ
งามอยู่ดิล่ะ
แล้วก็เขียนลงไปหัน
เอ็ดว่ะ
งามอยู่
มือเตะเตะเตะนั่นน่ะ
อืม
มันออกดูดิหนึ่งหนึ่งน่ะ
เออหนึ่งหนึ่งออกดูดิยาย
มามาช่วงนี้เนาะ
มันอาจจะเปลี่ยนไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปได้เนาะ
แต่ว่าแม่มักหนึ่ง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 สามจังซี่นะแม่ว่านะ
โอ้หนึ่งหนึ่งสาม
เออ
คันมันเปลี่ยนสามหนึ่งหนึ่งจังซี่เด้เนาะ
อืมเอา ก็แล้วแต่เพิ่นหั่นน่ะ
อืม
แต่ว่าแม่บ่ทันอยากปล่อยหลายโตเข้าใจบ่ช่วงนี้เออบ่ทันอยากปล่อยหลายโตลองคิดเฮามาลองคิดลองแนมเบิ่งอีกสัก
เดี๋ยวนี้นะ
อ่า
ก่อนว่าถ้าจั่งใดก็โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
ครับ
ออกอันคือว่า
เอามื้อใดของสุดท้ายที่ให้มาหามื้อใด
หนึ่งอันหนึ่งวันหวยหวยออกหั่นนะ
ก่อนวันหวยออกหนึ่งวัน
เออ
อ๋อ
โอ้ยมันจอโพดไผสิไปหาซื้อได้เนาะยายเอ้ย
งานนี้ใหญ่
เฮ้อเฮ้อเอาซะละไปก่อนมื้อหวยออกมื้อหนึงซะไปเนาะ
เออเพราะว่าลูกข่อยก็นั่นจังซั่นนี่ตะอึงน่ะ
อืมอืมอืม
เออตะอึงก็เอาจังซั่นนี่หรอกเพราะว่าเขามีบนสื่ออยู่นะ
อืมเนาะ เอาตามเนี้ยเอาตามใจนะก็ได้
ครับผมเอาว่าเป็นหยังกัน
นาย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
คันจังซั่นก็ได้เนาะเอาจังซี่คันสมมุติว่าสิสิตัวมักเด้ตัวมักอยู่ในนี่เป็นตัวใดเอาสมมุติว่าคิดมักในใจ
อืม
ชอบ
หนึ่ง
มักตัวใด
ที่สุดชอบที่สุดเนาะ
ยังว่าหนึ่งยังว่า
ฮะ
หนึ่ง
โอ้ยก็เอาคู่แหน่หาคู่ให้มันแหน่ครับ
เอาคู่บ่
อ่า
เอาคู่ก็เอาคู่นี่แล้วนี่
คู่หนึ่งเจ็ดเลย
อืมหนึ่งเจ็ด
โอ้หนึ่งเจ็ดว่าซั่น
สวย
เพราะว่า
เลขหนึ่งเจ็ดนี่
เพราะว่าเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งมันก็ตัวเดียวกัน
นี่ ครับ
อืม
เลขเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
มันมันก็ออกอยู่เรื่อยๆอยู่บ่
แล้วอีกแนวหนึ่งเนี่ย เลขหนึ่งเจ็ดเขารับประกันมาเลย
นะ
เออเนี่ยเป็นเลขดังมากเขารับประกันมาเลยย่ายเนี่ยเนี่ยหนึ่งเจ็ดเนี่ย
ยาน
หนึ่งเจ็ดเลย
เขารับประกันว่าขันว่าออกตัวนี้ออกตัวไม่โลดเขาว่า
ว่าอย่าวางสั่นเถอะคันมาออกตัวนี้
เอา
โอ้ยโนสุจะสิว่าวางไหนเจนคือสวรรค์
เออ
คือผู้ล่วงลับไปแล้วนี่ว่าไม่หยังนี่
เออ
เออเดี๋ยว
เออ
อ่า
ขั้นตัวนี้ว่าออกนะเนาะ
อืมว่าไป
โอ้ยสิบสามมันก็ออกยากเนาะ
อืมสิบเก้าสิบสามออกยากอีหลี
เอากะให้จังใดสิให้ เอฟ ซี กันไว้บ่เพื่อบ่สิบสามบ่
สิบสามคือออกยากแต่เนาะกันออกสามสิบเอ็ดจังสี่บอก
แม่นแม่น
โอ้แมน
สิบสามสิออกยากครับสามที่เอ็ดสิออกง่าย
เราเพื่อนใจมักสิบสามแต่ว่าแต่ว่าสิบสามมันออกยากก็เลยคิดว่าสิให้สามสิบเอ็ด
อืม
อืม
เนาะ
ตัว
เลขสิบสามสามสิบเอ็ดออกยากหลายเด้อยายเอ้ยคันสิออกก็ออกหนึ่งหนึ่งเจ้านี่นะครับสิบเจ็ดนี่นะ
แมน
อ่านะอันนี้ฮะ
หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าไหนหนึ่งหนึ่งสามสนุก
อืมนั่นเห็นบ่ครับเอาลองเบิ่งสามหนึ่งหนึ่งหั่นนะเนาะ
ทำนั้นสิออกอืม เอา
หืมให้ได้เห็นบ่เนี่ย
เอาไปลองเบิ่งไปพิ